ไปยิงไปยิงเนี่ยไปยิงขโมยเนี่ยขโมยมากิน เร็วไปเอา <laughs>
บอกแม่
ว่าอะไรนะ ว่าอะไรเอาไปยิงเอาไปยิงเร็วลงไปยิงเอาปืนไปยิงใกล้ๆเร็ว <laughs>
เอากระปั่นคุณ
เตยวันนี้มันเกิดวันนี้มันเกิดโฟนในวันนี้ เออ ซื้อเค้กมาอยู่ที่บ้าน เออ ไปเลยตอนเย็น มึงซื้อเค้กมาแล้ว ว่าอะไรนะ <laughs> โอ้ยบักน้อย ว้าวคือคือนะ พอดีผม ปอกอ้อยนะฮะ ปอกอ้อย เนี่ยฮะนั่ง อยู่ด้านในนะครับ อันนี้เป็นที่เก็บที่พักอ้อยของผมนะ
ขี้
หลานก็มาเล่นเด็กก็มาเล่นนะฮะ อันนี้เป็นต้นหม่อนที่ผม ปลูกไว้เมื่อสองปีสองปีกว่าได้แล้ว เกือบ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 สามปี ไม่ค่อยได้กินหรอกครับไม่ค่อยได้กินนะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเด็กๆมากิน มันดกอยู่นะดกดกมากๆเลย ฟิล์มฟิล์มให้พี่เก็บให้กินหน่อยไป ให้พี่เก็บไปกินไป ไปขอไปขอกินเออ ทักทายยามเย็นครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันศุกร์นะวันศุกร์กับ วันเสาร์สองวันติดนะเจอกันที่ถนนคนเดินร้อยเอ็ดนะครับ เจอกันที่ถนนคนเดินร้อยเอ็ด พอดีได้ล็อกประจำแล้ว <laughs> ทักทายยามเย็นครับทักทายยามเย็น <laughs> เด็กมาเล่นกัน นั่งเพลินๆครับดูเด็กเล่นกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทักทายยามเย็นครับสวัสดีครับ